เป็นมื้อเป็นเว็นมาเทยคิดยากคิดยากเลยค่ะ ว่าสิโพสต์หาผัวจั่งใดสิได้ผัวจั่งซี้แหมค่ะ สิโพสต์ด้วยถ้อยคำใด ประโยคแบบใด สิสื่อสารแบบใดจั่งซี้แหมจ้า ผ่านหน้าโซเชียลไปจั่งซี้ อ๋อ สิเฮ็ดหน้าจั่งใดจั่งซี้แหม หน้า หน้าเมาเมาบ่จั่งซี้แหม หน้าข้าวเม่าบ่จั่งซี้แหมจ้า หรือว่าหน้าแบ๊วแบ๊วจั่งซี้แหมจ้า จั่งซี้แบบว่า อืม แบบ ผู้บ่าวเห็นแล้วสนใจคึกคักจั่งซี้แหมจ้า แต่ว่าก็หายากยากนะจ้า โพสต์จั่งใดก็บ่ได้จักเที่ยแหมจ้า ก็เลยคิดยากคิดยากจ้า เป็นมื้อเป็นวันเนาะจ้า เพิ่นพากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน สร้างเวียกสร้างงานหาเงินหาทองนะคะ หาได้เป็นปริมาณมากมากนะคะ ส่วนเทยนะคะก็โพสต์เป็นปริมาณมากมากเพื่อหาผัว ก็แต่ว่าก็บ่เคยได้คือกันจ้า ก็เลยคิดยากแหมจ้า ว่าสิโพสต์จั่งใดดีจั่งสิได้ผัวจั่งซี้แหมจ้า ผู้ใดมีวิธีแนะนำแนะนำเทยมาแหน่เด้อจ้า ว่าสิโพสต์เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดหน้าจั่งใด เฮ็ดหน้าสวยแบบใด